ถูกใจบ่ ชิมส้มตำยัง
ชิมแล้ว
เผ็ดไหม แซ่บบ่ น้ำปลาแดกไอ้ก้อง กินน้ำปลาแดกไอ้ก้อง แล้วไปกินน้ำปลาแดกไอ้เบิ้ลบ่
มีเหรอ
มี วุ่นวายกินตำบักหุ่งแต่เวียงแต่เว็นพู้น จนค่ำทับ บอกว่าไปกินส้มตำ อยากกินส้มตำอยู่ ทำไมถึงอยากกินส้มตำ
ก็อยากกินอะ
เผ็ดเหรอ ใส่ตามปริมาณนะ ไม่น่าจะเผ็ดได้ขนาดนี้ ใส่ตามปริมาณมะละกอ มะละกอเยอะ ถ้าใส่น้อยมันจะไม่แซ่บ อันนี้แซ่บอยู่ แซ่บนิดเดียว
เผ็ด
เขาใส่ 6 เม็ดเอง เพิ่นกินไม่ได้เหรอ เอาข้าวนะ เพิ่นกินข้าวกับหมูเลยทั้งนั้นนะ มันจะอิ่มเหรอ กินแค่นั้นน่ะ ส้มตำก็กินไม่ได้ เพิ่นกินข้าวเลย เดี๋ยวมันหิวข้าวนะ
เมื่อวานไม่กินมันอยู่นะ
ค่อยว่าค่อยจะตำไม่เผ็ดนะ ข้อยก็บ่ได้ใส่หลายพอปานใด สุเจ้าต้องใส่ 2 เม็ดเหรอ เหรอลูก ลูกต้องกิน 2 เม็ดเหรอ
ไหนบอกไม่เผ็ด
ฮะ
ไหนบอกไม่เผ็ด
ก็ไม่เผ็ด มื้อหน้าสงสัยสิตำอนุบาล อันนี้แค่ประถมซื่อๆ ยังบ่ฮอดมัธยมกับมหาลัยเลย ลูกบอกว่าเผ็ดว่าซั่น ลูกหน้าแดงโฮนๆ แล้วต่อไปก็สิปากแดงไปแล้วบัดนี้
กินมัธยมมหาลัยคงน้ำตาแตก
จริงเหรอ
เผ็ด น้ำตาแตก
น้ำตาแตกเลย อันนี้แค่น้ำตาคลอ
ไปเอาน้ำก่อน
เชิญ บ่มีหยังแก้มแล้วบัดนี้
เผ็ด
บอกได้คำเดียวว่า แซ่บ
ปากโป
ปากโป สู้เขา อิ่มแล้วก็อย่าเด้อลูกเด้อ บ่ต้องเสียดาย บักหุ่งเฮามีบ่อึด สวดจานจนพูน ลูกข้อยแซ่บขนาด อิ่มยัง อิ่มแล้ว ที่อิ่มบ่เพราะหยังใด เผ็ด <laughs> เผ็ดหลายบ่ เผ็ดหลายอยู่บ่ <laughs> มึนหัวเลยบ่ เผ็ดจนมึนเลยบ่ <laughs> อิ่มแล้ว ไปหาเลาะหลิ้นแล้วบัดนี้ เผ็ดพร้อม อิ่มนำ